เจออะไรวะเนี่ยเต่าทองเดี๋ยวก่อนอุ้ยใจเย็นใจเย็น นี่มันอาณาจักรเจ้ามดอีกแล้ว โอ้โหทำไมเลือดมดมันน้อย เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Spider Nest Simulator จำลองชีวิตเจ้าแมงมุมภายในรัง นั่นเองนะครับ เล่นเกมเจ้ามดมาหลายตอนแล้ว เราจะมาดูชีวิตของเจ้าแมงมุมกันบ้างนะครับผม ดูซิว่าเจ้าแมงมุมที่เป็นผู้ล่านะครับ จะมีชีวิตยังไงกันบ้างนะครับผม บอกเลยว่าเกมนี้นี่จะคล้ายๆกับเกม Ant Simulation 3D ที่เราเพิ่งเล่นไปนะครับผม ก่อนที่จะเริ่มเล่นนี่ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตินี่ในการทำคลิปต่อไปนะครับผม พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วก็มาเรียนรู้ชีวิตของเจ้าแมงมุมกันเลย สตาร์ทเกมครับผม โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ ปกตินี่เจ้าแมงมุมไม่อยู่รวมกันเยอะขนาดนี้นี่โอ้โหมีเป็นร้อยตัวได้ด้วย โอ้โห เจ้าตัวนี้นี่อะไรเอ่ย แมงมุมธรรมดานะครับ ทารันทูล่านี่น่าจะยังเล่นไม่ได้ครับผม มีขนปกคลุมทั่วร่างกาย โอ้โห แมงมุมหมาป่าครับผม นักล่าที่จะออกแบบว่าล่าเหยื่อนะครับ น่าจะอาศัยอยู่ในรู เราก็จะมาเล่นเจ้าแมงมุมตัวนี้กันเลย หลายๆคนนี่อาจจะเคยเห็นอยู่ในบ้านนะครับผม ตัวใหญ่นิดนึงแต่ก็ไม่ใหญ่เท่ากับทารันทูล่า มาแล้ว โอ้โห อย่าบอกนะ นี่ก็คือมีราชินีแมงมุมด้วยเหรอ ไม่เคยรู้มาก่อน อุ๊ย ภายในรังนี่ค่อนข้างจะหน้าตาแปลกๆนะครับผม นี่มีการออกไข่ด้วย แม่ไข่แมงมุม โอ้โห ออกเหมือนแบบนางพญามดกันเลยทีเดียว เอ๊ะจะว่าไปแมงมุมมันเป็นสัตว์กินเนื้อไม่ใช่เหรอ ทำไมมันมีแบบว่าแอปเปิลหรือเบอร์รี่แบบนี้กันด้วย สงสัยว่าจะเป็นเกมที่ทำคล้ายๆอีกเกมหนึ่งนะ พวกแมงนี่จะมี 8 ขานะครับผม ส่วนแมลงจะมีทั้งหมด 6 ขา แมงมุมบางตัวนี่จะมีดวงตาที่ประมาณ 6 ดวง สำหรับบางสายพันธุ์นะครับ อาจจะมี 8 ดวง เอาละครับผม เดินทางออกที่นอกรัง อุ้ย เดินดีๆหน่อยเพื่อน โอ้โห ออกมาแล้ว การประจนภัยครั้งยิ่งใหญ่ โอ้โห นี่ก็คือเพื่อนฝูงของเรางั้นสินะ อย่าโอ้โหเฮ้ย ไปไหน เรียบร้อย มีการเหมือนพ่นใยด้วย ดูสิ เจ้าแมลงวัน แม่โดนจับอย่างง่ายดาย โอ้โห เราจะมาเรียนรู้ชีวิตของเจ้าแมงมุมกันนะครับผม เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ทำไมแบบว่ามีตัวสีขาวแบบนี้ด้วย โอ้โห นี่เป็นตัวอ่อนของแมงมุมงั้นเหรอ นี่ก็คือภายในรัง สามารถขุดดินได้ด้วย แม่คล้ายๆอีกเกมหนึ่ง เราจะลองทำเป็นห้องโถง สามารถสั่งเจ้าพวกแมงมุมพวกนี้นะครับ มาทำการขุดดิน ดูสิ ออกคำสั่งแล้วจะเป็นยังไงเอ่ย ฝากดินไปด้วยนะเพื่อน เนี่ยผมเหยื่อที่เราสามารถจับได้ก็จะมีด้วยกันหลายตัว เนี่ยผม เราสามารถปรับเปลี่ยนมุมมองได้นะครับ มีเบอร์รี่ตกมาตรงนี้ด้วยเฮ้ยกลิ้งออกมาแบบเยอะแยะจริงๆโอ้โหอะไรวะเนี่ยกองทั่วไปหมดเอาละถ้าเป็นเรื่องจริงนี่แมงมุมที่กินพวกผักผลไม้ไม่น่าจะมีหรือเปล่านะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่เป็นการเฮ้ยโอ้พ่นใยครับผมอ๋อสามารถสร้างแบบว่าบาเรียใยแมงมุมได้นะครับดูสิยา นี่ความสามารถพิเศษใช้ทำอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเราจะลองเดินไปที่ทางนี้เห็นมีแดงๆครับผมน่าจะมีเหยื่อหรือว่าศัตรูอยู่นะโอ้โหตั๊กแตนใจเย็นใจเย็นโอ้โหเดินเฮ้ยแม่ตายแบบนี้ได้ หุยเจอแมงป่องครับผมมาเราจะฉีดใยปกป้องตัวเองไว้ก่อนเฮ้ยชับนี่ไอ้มันทะลุมาเลยไม่สนใจอุ้ยกัดมันกัดมันงับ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 เอ้ยพลังงานจะหมดเดี๋ยวก่อนเราต้องขยี้มัน โอ้โหใครจะตายก่อนเฮ้ยเรียบร้อยโอ้โหเจ้าแมงป่อง แม่ไม่เหลือเอาละตอนนี้นี่เราจะทำการบดขยี้เนื้อนะครับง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 ับแม่สัตว์มีพิษปะทะกันโอเคนะครับผมโอ้โหเราอยู่ที่ไหนวะเนี่ยบนยอดภูเขางั้นเหรอเอาละเพื่อนตอนนี้นี่เราก็แม่จะสั่งให้เพื่อนๆนี่มาลากออกไปสักหน่อยออกคำสั่งไม่ค่อยจะเป็นดูสิครับผมรู้สึกว่าเจ้าแมงมุมนี่มีการเซตฟีโรโมนด้วยนะถ้าเป็นเรื่องจริง มันมีฟีโรโมนหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าตอนนี้นี่ขอกินอาหารก่อนงับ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 บวกเลือดเต็ม แล้วก็พลังงานเต็มเปี่ยมครับผมมากินเข้าไปโอ้โหท่าในการกินนี่แบบว่าเหลือเชื่อจริงๆยกขาอะไรก็ไม่รู้เรียบร้อยหมดปากครับผมโอ้โหเหลือชิ้นนิดเดียวเห็นไหมครับกำลังกลิ้งอยู่นี่เหลือแค่เนี้ย <laughs> และนี่ก็คือโอ้โหการอยู่เป็นอาณานิคมของเจ้าแมงมุมซึ่งจริงๆนี่ไม่รู้ว่าเป็นไปได้หรือเปล่าสำหรับการอยู่รวมกันแบบนี้นะครับขนาดเจ้าแมงมุมนี่จะผสมพันธุ์กันยังต้องระวังกันเองเลยอาจจะมีการกัดหัวกันตายได้นะครับผมมาแล้ว เจ้าตั๊กแตน เพื่อนจ๋าช่วยลุมหน่อยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยพ่นใยแบบมาบังหน้าอีกเฮ้ยเฮ้ยกัดมันงับงับงับนี่กัดมันสิโอ้โหไอ้เพื่อนญาติไม่แม่เพื่อนฝูงนี่แบบว่าเดินหนีเฉยเลยเราจะล่อให้เจ้าตัวนี้เข้ามาในเขตล่าเหยื่อของเราก่อนนะรู้จักเจ้าแมงมุมน้อยไปแล้วเพื่อนดูสิครับผมโอ้โห มานี่มานี่มานี่มันมาแล้วเพื่อนเจ้าตั๊กแตนมันมาแล้วไปเลยลุมมันลุมมันสิโอ้โห ใจเย็นมาออกคำสั่งให้ลาดตระเวนครับผมนี่นั่นแหละ กัดมันกัดมัน ตายอยู่ที่หน้ารังแทบไม่ต้องขนกันเลยทีเดียวมางับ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 นี่จูโจมจูโจมโอ้โหตายแน่เฮ้ยอีกนิดเดียวมานี่ไม่ยอมตายแล้วกัดขามัน <laughs> เฮ้ยเร็วเข้าเอ้ยจะตายแล้วเดี๋ยวก่อนถอยก่อน เดี๋ยวก่อนโอ้โหว้าวไม่เพื่อนตายนี่ก็คือตัวอ่อนใช่ไหมเราสามารถคาบได้ไหมเอ่ยเฮ้ยไม่นิ่งเลยนะนี่ แม่แบกไปไหนมาไหนก็ได้โอ้โห รังของเจ้าแมงมุมนี่เป็นรูที่ขุดได้อย่างค่อนข้างจะสะอาดจริงๆเนี่ยผมแทบไม่ต้องขนย้ายไปเลยเจ้า แมงมุมตัวอ่อนสามารถเดินเองได้สำหรับพิษของแมงมุมนะครับผมก็มีการออกฤทธิ์ที่หลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นออกฤทธิ์กับระบบประสาทหรือว่าออกฤทธิ์กับเลือดออกฤทธิ์กับอุ้ยเดี๋ยวก่อนตกใจปีนต้นไม้ <laughs> หรือว่าออกฤทธิ์กับกล้ามเนื้อนะครับผมพิษของแมงมุมนี่บอกเลยว่ามีความหลากหลายจริงๆโอ้โหปีนแบบนี้ได้สมกับเป็นเจ้าแมงมุมเหลือเกินอ๋อ แล้วจะลงยังไงวะเนี่ยเชื่อแบบนี้โอ้โห ดูสิเป็นการแบบว่าพันเหยื่อครับผมด้วยใหญ่แล้วก็ <laughs> ค่อยๆขนอาหารไปนะครับเอาละพวกนายจงทำหน้าที่ให้ดีที่สุดดูสิไกลๆตรงนี้โอ้โหเดี๋ยวก่อนนี่มันซากของเจ้าแมงมุมพันเดียวกับเราหรือเปล่านะอุ้ยตัวโคตรใหญ่นี่ครับผมเรากำลังแบบว่าทำอะไรกับเจ้าตัวนี้เอ่ยอย่าบอกนะจะกินเนื้อออกมาโอ้โห เก็บเนื้อออกมาครับผมด้านซ้ายของแมปดูเหมือนว่าสุดแมปนี่จะไม่มีอะไรให้เราสำรวจนะครับถ้าสังเกตจากทางด้านขวาวิเฮ้ยไม่แน่สิโอ้นี่มันเจออะไรวะเนี่ยเต่าทองเดี๋ยวก่อนอุ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ยมาเป็นฝูงเลยเดี๋ยวก่อน เปิดโลกใหม่โอ้ยด้านซ้ายนี่มีความอันตรายครับผมเราคงต้องออกสำรวจเอาเองนะครับถึงจะเจอพวกแมลงตัวใหม่นี่แล้วก็โอ้โห ตัวต่อโคตรเยอะแป๊บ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 นี่เราแค่ออกสำรวจยังไม่ได้จริงจังแม่ไม่ได้คิดว่าจะต่อสู้เนี่ยผมเรากำลังขึ้นไปที่บนภูเขาอ๋อโห ไปได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนต้นไม้ขึ้นรกเหลือเกินเอาละสงสัยว่าจะสุดแบบตรงนี้ขอดูแผนที่กันหน่อยอ๋อนี่ไงโอ้โห เราจะเห็นเจ้าเต่าทองนะครับอยู่ที่ตรงนี้เจ้าเต่าทองนี่ไม่อยู่ในลิสต์ของอาหารด้วยเหรอแปลกนะเนี่ย แล้วมีแมลงตัวใหม่อีกหรือเปล่าสงสัยต้องเดินสำรวจดูปึ๊บไปให้สุดแมปกันเลยไม่หาและอาหารปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแมงมุมตัวอื่นไปละกันเฮ้ยนี่มันที่ไหนเอ่ยเข้าไม่ได้นะครับอย่าบอกนะว่าเป็นรังของแมลงตัวอื่นโอ้โห เดี๋ยวก่อนเฮ้ยนี่มันเจ้ามดนี่หว่า <laughs> โอ้โหโผล่มาจากไหนวะเนี่ยแล้วก็โคตรจะเยอะอย่าทำเพื่อนอย่าทำฉันเลยเอ้าเจ้าพวกนี้เอ้ยโอ้ยมันกัดสู้เหรอสู้เหรอนี่โอ้โหเดี๋ยวก่อนแบกเจ้ามดกลับรังได้ด้วย <laughs> โอ้โหและนี่ก็คืออาณาจักรของเจ้ามดนี่เองแม่ทำไมมันแบบว่ามืดมนขนาดนี้นายเอาถ่านมาทำเป็นรังงั้นล่ะไปจากที่นี่กันเถอะเพื่อน ขอดูแผนที่หน่อยสิอ๋อทางทิศเหนือด้านบนนี่จะเป็นรังของเจ้าพวกมดซูมออกซูมออกปั๊บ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 นี่เลยการเดินเปิดแผนที่มีหน้าล่ะเข้ารังไม่ได้เมื่อกี้นี้เอาละครับผมก็จะบอกว่าส่วนมากนี่อายุของเจ้าพวกแมงมุมนะครับจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ1ปีแต่บางสายพันธุ์ก็อาจจะมีอายุที่ค่อนข้างจะเยอะอย่างเช่นเจ้าทารันทูล่านะครับผมอาจจะมีอายุยืนยาวได้ถึง20ปีกันเลยตามข้อมูลที่เคยอ่านมานะโอ้โหตอนนี้นี่เราขอกินเจ้ามดตัวนี้ได้ไหมเอ่ยโอ้โหกินแบบนี้เลย <laughs> แม่อุ้ยตัวเล็กลง <laughs> นี่ครับผม สามารถแบกได้ง่ายขึ้นเอาละตอนนี้นี่เฮ้ยเราเจอกับแมงมุมหมาป่าอุ้ยโยนเจ้ามดทิ้งไปก่อนนี่ครับผมเจ้าแมงมุมจิ๋วสู้กับแมงมุมหมาป่างั้นล่ะน่าจะสู้ไม่ได้โอ้ยอย่างน่ากลัวดูสิครับผมแม่ยิ่งเดินยิ่งเจออะไรมากมายเดี๋ยวเราจะลองไปที่อาณาจักรของเจ้าตัวต่อกันดีไหมเห็นว่าเกมนี้นี่จะมีการเล่นเป็นเจ้าตัวต่อกันด้วยรังของเจ้าต่อน่าจะแตกต่างจากแมงมุมหรืออะไรอย่างนี้แบบชัดเจนนี่ก็คือเจ้าแมงมุมหมาป่าที่กำลังเดินออกหาเหยื่อมาเดินทางต่อละกันดูกันว่าเราจะเจอกับตัวไหนๆได้อีกเอ่ยแถวนี้นี่เจ้าตัวต่ออยู่กันเยอะ มีรังของเจ้าต่ออยู่บริเวณนี้หรือเปล่านะอุ้ยใจเย็นเจอเจ้าเต่าทองกันอีกแล้วแม่ไอ้ด้วงเต่าดูสิ แถวนี้นี่ดอกไม้เต็มไปหมดสงสัยจะไม่มีอะไรตอนนี้นี่เราก็อยู่บริเวณทางด้านขวาของแผนที่นะครับกำลังดูว่าจะมีรังของเจ้าตัวไหนให้ออกสำรวจอีกไหมเอ่ยเฮ้ยนี่มันอาณาจักรเจ้ามดอีกแล้วโอ้โหทำไมเลือดมดมันน้อย <laughs> แม่มีการต่อสู้กันแบบน่าตื่นเต้นครับผมอุ้ยพลังงานต่ำใจเย็นเจ้ามดเดี๋ยวแกเจอฉันดูสิพวกนี้โผล่ออกมาจากตรงไหนก็ไม่รู้เราไม่สามารถเดินเข้ารังมดได้นะครับผมโอ้ยกัดกันใหญ่นี่สู้ละสู้ละ โอ้โหกลับมาภายในรังกันอีกรอบหนึ่งโอเคครับผมก็สำหรับเจ้าแมงมุมในตอนนี้นี่ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเป็นการออกผจญภัยที่น่าตื่นเต้นนะครับใครที่อยากจะเห็นเจ้าตัวต่อนี่ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวไว้เราจะมาเล่นเจ้าตัวต่อกันให้ดูใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นี่อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋นี่ในการทำคลิปต่อไปนะครับผมในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ